เสียงเพลง ขนม ลูกโป่ง ของขวัญ และการแสดงออกบนเวที คือสัญลักษณ์ของวันที่เด็กๆ รอคอยในรอบปี สำหรับวันเด็กที่นี่เป็นอีกปีที่ชุมชนบ้านหนองขนาน จัดตรงกับวันเสาร์สัปดาห์ที่สองของปีใหม่ โดยเน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน คือ บ้าน วัด และโรงเรียน
วันเด็กปีนี้เหรอคะ สนุกกว่าทุกปีอีกค่ะ เพราะมีผู้ใจบุญจากกรุงเทพ มาร่วมบริจาคของเยอะแยะ และมีผู้ปกครองมาจับฉลากกันเยอะแยะ ร่วมร่วมทำบุญตักบาตรที่สำคัญ หนูได้รับทุนจากหลวงพ่อค่ะ
โรงเรียนก็ได้ร่วมกับผู้นำชุมชน และก็ชาวบ้าน และก็ผู้มีจิตศรัทธานะครับ ผู้ใจบุญทุกคนที่เข้ามาได้ช่วยเหลือนะครับ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมให้เด็กนักเรียนนะครับ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นอนาคตของชาติที่จะทำให้เขาได้มีประสบการณ์นะครับ ได้เรียนรู้ได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ซึ่งของขวัญนะครับในในงานวันเด็กก็มีผู้มีจิตศรัทธาผู้ใจบุญ ซึ่งท่านเห็นว่าโรงเรียนของเรานั้นเป็นโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลชนบท แล้วก็การสื่อสารและและเทคโนโลยีต่างๆนั้นอาจจะเข้ามาไม่ถึงนะครับ ท่านก็เลยได้บริจาคสิ่งของนะครับ แล้วก็ของขวัญชิ้นใหญ่มาให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เป็นน่าภาคภูมิใจสำหรับเด็กนักเรียนของโรงเรียนบ้านหนองขนานในปีนี้ด้วยครับผมก็ชุมชนนั้นถือว่าเป็นชุมชนที่เข้มแข็งให้ความร่วมมือนะครับในการช่วยเหลืองานกิจกรรมทุกอย่าง ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งและเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับใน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 อำเภอขุนหาญนะครับ
เสียงหัวเราะ ความสนุกสนาน การได้อิ่มอร่อย ประกอบกับการได้เรียนรู้วัฒนธรรมชุมชน ที่แฝงไว้ในระเบียบปฏิบัติอันเรียบง่ายของชุมชน ที่อยู่ชายแดนไทยกัมพูชา อย่างโรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีนักเรียนเพียง สามสิบ คนเศษ ชื่อว่าโรงเรียนบ้านหนองขนานแห่งนี้ ยังมีกิจกรรมเพื่ออนาคตลูกหลานอันน่าติดตามอีกมากมาย สารภาพโดยนักเรียน ลูกชาวนา กับครูอัตราจ้าง